หลวงพ่อกล่าวว่าการรักษาศีลแม้จะดูเหมือนเป็นเพียงเรื่องปกติธรรมดา แต่แท้จริงแล้วถ้าทำได้จริงจัง ศีลก็มีพลังมากที่จะพาไปนิพพาน เพราะศีลเป็นพื้นฐานของความเจริญทั้งปวง เหมือนฐานรากของเรือนที่มั่นคง หากศีลมั่นคง ปัญญาก็จะเจริญได้อย่างไม่หวั่นไหว หลวงพ่อเปรียบว่า ถ้าเพียงสักแต่ว่าสมาทาน แต่ไม่เข้าใจคำว่าศีล ก็ไม่ต่างอะไรกับนกแก้วนกขุนทองที่พูดตาม แต่ถ้าจะให้ศีลตั้งมั่นจริง ก็ต้องอาศัยเหตุ3ประการเป็นฐานคือ เมตตากรุณาและสันโดษ เมตตาคือความรัก คือคิดว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เป็นภัยกับใคร กรุณา คือจิตที่หวังเกื้อกูลให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เห็นทุกคนเหมือนเห็นตนเอง สงสารเขาเท่ากับที่เราสงสารตนเอง และสันโดษ คือความพอใจในสิ่งที่หามาได้โดยชอบธรรม ไม่ละเมิดสิทธิ์หรือทรัพย์ของใคร ไม่ฉกฉวยเอาของคนอื่นมาเป็นของตัว ถ้าเรารักษาศีลด้วยฐาน3ประการนี้ได้จริง ศีลนั้นจะไม่ใช่เพียงเปลือกนอก แต่จะค่อยๆตัดความโกรธลงไปได้ทุกวัน เพราะโทสะดับด้วยเมตตาและความกรุณา เมื่อความโกรธหมดไป ใจก็จะใสสะอาดขึ้น ที่สำคัญหลวงพ่อให้เราฝึกตนเอง ให้น้อมใจพิจารณาเห็นสัจธรรม เช่นเวลาเราให้ทาน ให้เราเห็นว่าผู้รับก็ดี ผู้ให้ก็ดี ต่างก็มีความสุขอยู่ชั่วคราว แต่ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ทุกอย่างเสื่อมสลายไปหมด สุดท้ายต่างก็ต้องตายเหมือนเหมือนกัน นี่คือการเจริญวิปัสสนาให้เห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หลวงพ่อกล่าวว่า แม้ชีวิตที่ได้มาก็เต็มไปด้วยทุกข์ ต้องหากิน ต้องเลี้ยงดูมัน ต้องเจ็บไข้ ต้องประสบกับความผิดหวัง ต้องเผชิญความแก่และความตายไม่มีใครพ้นไปได้ เมื่อจิตเห็นตรงนี้บ่อยๆ ใจก็จะคลายความยึดมั่นในร่างกายและชีวิตลงทีละน้อย และนี่คือการเจริญภาวนาในแนวสุขวิปัสสโก เป็นการพิจารณาอย่างเรียบง่าย แต่ให้ผลลึก หลวงพ่อเปรียบว่า แม้จะเป็นทางที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ แต่ถ้าใจอยู่ในครรลองนี้อย่างต่อเนื่อง ใจก็จะค่อยๆสะอาดขึ้น กิเลสก็ลดลง และในที่สุดเมื่อพ้นจากกิเลสได้จริงๆ ก็ถึงซึ่งพระนิพพานได้แน่นอน ซึ่งหนทางนี้เป็นทางตรงเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่ผลสุดท้ายไม่ต่างจากหนทางอื่นเลย